เนี่ยค่อยๆฝึกค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป เราจะเห็นเลยความโกรธก็มีเหตุให้เกิด แล้วก็มันก็ตั้งอยู่เท่าที่มีเหตุถ้าเหตุดับตัวมันก็ดับ อย่างเวลาเราขับรถไปมีคนปาดหน้า เราเห็นคนปาดหน้าถ้าเรากำลังขับรถแล้วใจลอยคนปาดหน้าเราไม่รู้นะไม่โกรธ แต่มีคนปาดหน้าปุ๊บมันต้องคิดนิดนึงก่อนนะอุ้ยมันจะนิสัยไม่ดีอะไรเนี่ยต้องคิดในทางไม่ดี เรียกว่ามีพยาบาทวิตก นะพอตามองเห็นเกิดพยาบาทวิตกนี่มันเลวร้ายนิสัยเสียเห็นแก่ตัว คิดอย่างนี้นะโทสะมันเกิด นี่พอโทสะเกิดเนี่ยคนทั่วๆไปก็จะไปมองไอ้คนที่ขับรถปาด นะจะต้องไปปาดคืนหรือไปกดแตรด่ามันพวกเราใครขับรถบ้างมีไหม เคยโกรธไหมถูกปาด โกรธแล้วทำไง เราก็ดูไอ้คนที่ทำให้โกรธมันไปโน่นแล้วนี่จะต้องตามมันไปใช่ไหมกดแตรด่ามันอย่างน้อย ด่ามันด้วยปากมันไม่ได้ยินนะกดมันแต่ด่ามันก็ยังดี หรือบางคนด่าเลยนะแต่ไอ้คนนั้นไม่ได้ยินหรอกไอ้คนที่นั่งข้างๆในรถเราเนี่ยได้ยิน เนี่ยรับอกุศลเต็มๆเลยคนนั้นไม่มีนะ เนี่ยสังเกตดูสิ ขณะที่ ความโกรธเกิดขึ้นเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยไม่ย้อนมาดูว่าใจกำลังโกรธแต่ไปดูคนที่ทำให้โกรธแล้วก็คิดต่อไปเรื่อยๆแม้มึงหนีไปโน่นไรสันดานไม่ดีพ่อมึงจะตายแม่ยายมึงจะคลอดหรือไงเนาะโกรธอย่างนี้นะ ยิ่งยิ่งคิดมากยิ่งโมโหใหญ่นะ เสร็จแล้วมันหนีไปติดไฟแดงเราติดไฟแดงนะมันหลุดไปได้โอ้ยิงแค้นจราจรอีกนะว่าเข้าข้างคนผิดเออนะ ถ้าเป็นนักปฏิบัติ เราไม่ละความโกรธ เห็นเขาปาดหน้าใจมันคิดใจมันจะคิดก็ห้ามมันไม่ได้ความโกรธมันจะเกิดก็ห้ามมันไม่ได้เพราะความโกรธเกิดเราเป็นนักปฏิบัติเรารู้ทันว่าจิตโกรธ ขณะที่เรารู้ทันว่าจิตโกรธเนี่ยเราใช้ความโกรธอันเก่าเนี่ยนะเป็นอารมณ์เราไม่ได้ใช้ไอ้คนนั้นเป็นอารมณ์อีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นมันไม่มีตัวกระตุ้นโทสะนะโทสะที่มีอยู่มันก็ดับ มันดับเพราะเหตุของมันดับคือเราไม่ได้ไปตรึกในอารมณ์ที่ไม่พอใจนะเราไม่มีพยาบาทวิตกขึ้นมาโทสะมันก็ดับงั้นมันดับของมันเองนะไม่ใช่เราดับได้แต่มันดับเพราะเหตุของมันดับ เหตุดับก็คือเราไม่ได้ไปคิดถึงไอ้คนนั้นแล้วแต่เรากำลังมาเห็น ว่าใจกำลังโกรธเห็นไหมเราเปลี่ยนอารมณ์เรียบร้อยแล้ว พอเราเห็นว่าใจกำลังโกรธนะความโกรธจะดับวับลงไปเลยเพราะเหตุของมันไม่มีแล้วนะจะดับของมันเองเลยโดยอัตโนมัติไม่ต้องดับกิเลสไม่ต้องละกิเลส เรียนกับหลวงพ่อนะไม่มีคำว่าละกิเลสเลยนะแต่ว่ามันไม่มีกิเลสจะให้ละเพราะทันทีที่สติเกิดกิเลสไม่เกิดหรอกกิเลสที่เกิดอยู่ก็ดับทันที เนี่ยค่อยๆฝึกค่อยๆรู้ค่อยๆดูของเราไปนะไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก นะนี่คนส่วนใหญ่มันละเลยมันสนใจแต่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอะไรที่หรือในเรื่องราวที่คิด ไม่สนใจกายไม่สนใจใจของตัวเอง เห็นเขาปาดหน้าก็ไปดูเขาไม่ดูใจตัวเอง เดินห้างเดินศูนย์การค้าเห็นโทรศัพท์แบบใหม่อยากได้ใจก็ไปอยู่กับโทรศัพท์แต่ถ้าเราเห็นใจที่อยากได้เห็นใจที่โลภนะความโลภจะดับเลยคราวนี้จะเหลือเหตุผลแล้วสมควรซื้อก็ซื้อไม่สมควรก็ไม่ซื้อมันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะ งั้นเราจะต้อง ถ้าเรารู้ทันจิตใจของตัวเองไม่ได้อะเราตกเป็นทาสของกิเลส ราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างมันลากเราไปทั้งวันทั้งวัน จิตใจที่ถูกกิเลสลากไปหาความสุขไม่ได้ไม่มีความสุขไม่มีความสงบ งั้นถ้าเรารู้ทันจิตใจนะกิเลสมันลากเอาจิตใจไปไม่ได้จิตใจมีความสุขมีความสงบโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะง่ายกว่ากันเยอะนะ งั้นค่อยๆฝึกไป